ขอกราบสวัสดีวัยรุ่น พับ จี Mobile กันด้วยนะครับวู้ฮู้วันนี้อยู่กับผม kg ยี่สิบห้า GamerTV กันอีกแล้วนะ แล้วก็อยู่ในเกม The Respawnable กันอย่างเคยอีกแล้วนะ ซึ่งวันนี้ผมจะมาจัดอันดับ สิบสอง ปืนที่สามารถยิงสายแท้งเข้านะทุกคน สายแท้งในเกม Respawnable เนี่ย แบบยิงทีแบบเอาให้แท้งมันล้มทั้งยืนไปเลยทุกคน ไอ้พวกที่ชอบเล่นสายถึกๆเนี่ย เอาให้แบบเจอทีเดียวหงายเงือบไปเลยนะ ก็จะเป็นการไม่เสียเวลา ถ้าจะมีปืนอะไรมั่งก็อันดับหนึ่งของเราได้แก่ปืนปากแตรทองคำนะครับผม ซึ่งเป็นปืนพื้นฐานที่ทุกคนเนี่ยจะต้องได้อยู่แล้ว ผมไม่ทราบว่าต้องอยู่ลำดับไหนนะ แต่ต้องได้แต่ต้องได้แน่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 นอน ซึ่งนี่คือหนึ่งในประเภทปืนที่สามารถยิงสายแทงได้ ขนาดที่ไม่ต้องมีชุดบวกก็สามารถทำให้สายแทงเนี่ยเกือบตายได้นะทุกคน ถ้ายิ่งมีหัว เอฟ เอฟ เนี่ย ผมบอกได้เลยว่าสายแทงเนี่ยล้มทั้งยืนแน่ๆ อันดับที่สองนั่นก็คือปืนปากแต่คู่นั่นเอง ก็คล้ายๆกับปืนปากแต่ทองคำเลยทุกคน damage มันแรงมากเลยนะ แรงสุดๆ บอกบอกเลยว่าแทบไม่ต้องมีหัวบวกเลยเจ้าปืนปากแต่คู่เนี่ย ยิงสายแท้งเนี่ยเกือบตายแล้วนะโดยเฉพาะถ้ามีหัว เอฟ เอฟ เข้าไปอีกเนี่ยบอกเลยสายแท้งนี่ก็หงายเงือบเลยนั่นทุกคนเป็นปืนที่ดีมาก อันดับสามปืนคาถาคู่ ปืนนี้เป็นปืนที่ดีอย่างหนึ่งเป็นปืนในอีเวนต์นะทุกคน อีเวนต์ปีไหนผมก็จำทราบไม่ได้แล้วเหมือนกัน แต่เป็นปืนที่ดีมาก เป็นปืนประเภทเวทมนต์แถมมีไฟติดอีก ซึ่งคุณภาพรุนแรงมาก ยิ่งถ้าเกิดมีการใช้สัตว์เลี้ยงยูนิคอร์นบวกเข้าไปอีก มันจะรุนแรงมาก แนะนำเลยทุกคนปืนนี้ก็ดีเหมือนกัน ยิงสายแท้งหงายหลังแน่นอน อันดับที่สี่ปืนหัวหอก เป็นอาวุธประเภทเครื่องยิงที่โกงมากๆเลยประเภทที่ผมเล่นมาทั้งหมด สามารถยิงสายแท้งเข้าแน่นอนนะ แบบไม่ต้องมีหัวบวกก็เข้านะทุกคน แต่แนะนำให้ให้ใส่ชุดบวกจะดีกว่า มันจะได้แบบเห็นผลได้ง่ายขึ้น ถ้าอย่างใส่พวกหัวตัวต่อนะทุกคนแรงมาก สายแท้งผมยังเอาไปเล่น ผมยังเอาไปสู้กับสายแท้งด้วยกันมาแล้ว ยังชนะเลยนะทุกคน อันดับที่ห้านั่นก็คือ ปืนลูกซองดาบเหล็กนะทุกคน มีเอ่อระยะเนี่ยมันค่อนข้างที่จะสั้น damage เห็นแค่สามอย่างเงี้ยอย่าไปเชื่อ damage นะทุกคนมันแรงมากๆ แรงมากๆ แรงเกือบเท่าลูกซองผู้ดีเลย หรือไม่ก็แรงกว่าลูกซองผู้ดีด้วยซ้ำยิ่งใส่หัว เอฟ เอฟ เข้าไปเนี่ย ผมบอกเลย สายแท้งมาจากจากไหนก็เอาไม่อยู่หรอกใส่หลวงพ่อหลวงปู่อะไรอะหงายเงือบหมดโดนปืนลูกซองนี้เข้าไป อันดับที่หกคือ ปืนลูกซองพ่นไฟนะ หรือว่าปืนพ่นไฟนั่นเอง มันเป็นประเภทลูกซอง ลูกซองไฟ damage ระยะ ระยะโกหก damage ก็โกหก คือมันแรงมากนะ มันแรงมากกว่าสามขีด ระยะก็ไกลมากกว่าสามขีดอีก แถมยังมีสถานะเผาไหม้อีก สายแท้งโดนเข้าไปก็ไม่รอดนะ โดยเฉพาะถ้าใส่หัว เอฟ เอฟ หรือว่าใส่ใส่ชุดประเภทที่บวกไฟเข้าไปอีก อันดับที่แปดคือปืนลูกซองระเบิดนะทุกคน แน่นอนปืนลูกซองตัวนี้คุ้นเคยกันอย่างดี ตอนตอนที่ผมรีวิวไปบอกเลยว่าเกลื่อนเซิร์ฟมากๆตอนนี้นะ ผู้เล่นทุกคนแทบจะครอบครองปืนนี้จน จนจนหมดเซิร์ฟเลยไหม ผมว่าเกือบหมดเซิร์ฟอะที่ที่มีอะเป็นปืนลูกซองที่ยอดนิยมในตอนนี้นะ ในตอนนี้มากๆ และอาจจะยอดนิยมในอนาคตด้วย ปืนนี้สามารถยิงสายแท้งเข้าโดยที่ไม่ต้องใส่ชุดบวกใดๆทั้งสิ้น ขนาดขนาดผมยังเอาชุดสายแท้งไปเล่นอ่ะ ผมยังโดนปืนนี้ยิงอ่ะจนตายทุกคน ก็เป็นปืนอีกอันดับหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะ อันดับที่เก้าก็คือปืนลูกซองผู้ดีนั่นเองนะฮะ เป็นปืนในตำนานเลยก็ว่าได้ที่ปราบแท้งแล้วก็ผู้เล่นเกรียนๆมานักต่อนักแล้ว ไม่ต้องพูดถึงการใส่ชุดบวกเลยทุกคน ใส่ชุดบวกนี่ยิ่งโกงมากๆ แต่ว่าปัจจุบันนี้เหมือนกับลูกลูกซองผู้ดีมันโดน nerf เรื่อง damage ลงนะทุกคน โดน nerf damage กับระยะลงมา แต่ก็ยังไงก็ยังเป็นปืนที่สามารถใช้ปราบแท้งได้อย่างดีเลยนะ อันดับสิบคือปืนไรเฟิลจู่โจม ดี ยู เอ็ม เค ทู นะ ปืนประเภทนี้อาจจะอาจจะไม่สามารถฆ่าสายแท้งได้ภายในนัดเดียว แต่เป็นปืนประเภทที่ละลายแท้งนะทุกคน คือยิงสะสมพิษไปเรื่อยๆ แล้วแท้งนี่ก็จะตายทันทีเลยนะ มาก็ก็เป็นอันดับสิบแล้วนะครับผม ดาบศักดิ์สิทธิ์นะ ดาบนี้เป็นดาบที่โกงมากๆ เป็นเป็นอาวุธประเภทเครื่องยิงนะทุกคน แล้วก็มีสถานะเป็นเวทมนต์ด้วยนะ เป็นเวทมนต์ติดไฟอีกต่างหาก ซึ่งโกงมาก แถมมี passive ส่วนตัวคือ passive ของมันคือการเปิดโล่และป้องกันความเสียหายทุกชนิด ยิ่งใส่บวกกับสัตว์เลี้ยงยูนิคอร์นเข้าไปเนี่ย บอกเลยว่าเป็นดาบที่ God of of Year มากๆ ส่วนอันดับที่สิบเอ็ดก็คือปืนลูกซองท่านะทุกคน ปืนลูกซองนี้จะได้ในอีเวนต์ตรุษจีนของปีที่แล้วมั้ง อีเวนต์หรือเอามาขายอันนี้ผมก็จำไม่ได้แล้วเหมือนกัน เป็นปืนลูกซองที่มีอัตราการลั่นรัวมาก damage แรงโคตร แน่นอนถ้าเอาไปใส่บวกกับหัว เอฟ เอฟ นี่จะเป็นโคตรปืนโคตรพระเจ้าเลยนะ ยิงสายแทงเข้าแน่นอน ผมฟันธง ส่วนอันดับที่สิบสองคือปืนลูกซองสาดกระเซ็นนะทุกคน เป็นปืนประเภทน้ำ มีอัตราการยิงที่ถือว่ารัวมาก แล้วก็พอยิงโดนศัตรูเนี่ยมันจะติดสถานะหนืดอีกนะ หนืด หนืดจากสถานะน้ำ แถม damage แรงมาก ยิ่งใส่บวกกับชุดที่บวกให้อาวุธน้ำกับหัว เอฟ เอฟ นี่โกงสุดๆ ก็นี่คืออันดับสุดท้ายของเรานะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้าง ชอบยังไง อยากจะลองเอาไปใช้ยังไงก็นำความรู้จากคลิปนี้ไปใช้กันได้เลยนะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ